ซื้อกระเป๋าใหม่มาก็เลยจะมาอวดนะคะ หรือว่ามาให้สาวๆเกิดกิเลสแล้วก็ไปซื้อตามกันนั่นเองนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิดีโอของเมย์อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่า What's in my bag นะคะ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าของเมย์บ้างนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ เกิดจากการที่ซื้อกระเป๋าใหม่มาก็เลยจะมาอวดนะคะ หรือว่ามาให้สาวๆเกิดกิเลสแล้วก็ไปซื้อตามกันนั่นเองนะคะ ก็คือใบนี้เลยนะคะ ของ Charles and Keith นะคะ คือช่วงนี้เนี่ยเมย์อยากได้กระเป๋าที่เป็นแบบสะพายไหล่แล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะ ดีไซน์แบบว่าเรียบๆดูแบบไม่แก่ดูใช้ได้ทั้งแบบออกงานจริงจังหรือว่างานแบบชิลๆไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปเจอใบนี้พอดีนะคะ ซึ่งตอบโจทย์มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระเป๋าเนี่ยมี detail อะไรยังไงนะคะกระเป๋าเขาก็จะมีถุงผ้ามาให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นถุงผ้าที่เอาไว้เก็บตอนที่เราไม่ได้ใช้กระเป๋าเนาะ สกรีนโลโก้ว่า Charles and Keith นะคะ ส่วนกระเป๋านะขนาดก็ พอดีตัวนะ คือไม่ใหญ่ ไม่เล็กนะคะอ่ะด้านหน้าอย่างนี้นะ ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้มีเป็นแบบที่ห้อยเป็นใบไม้ค่ะ ซึ่งเราสามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบใช้นะ แต่ถ้าเกิดมันมีมันก็จะได้ลุคแบบ beach beach นิดนึงนะคะ สายกระเป๋าก็จะค่อนข้างเล็กนะ ซึ่งถ้าเกิดใครใส่ของหนักมากๆ ก็อาจจะเจ็บไหล่ได้นะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋านะ ตรงนี้เป็นหนัง พี ยู นะคะ สีครีม ตัดกับตรงนี้เป็นผ้าแคนวาสนะคะ คล้ายๆแบบพวกผ้าดิบผ้ากระสอบอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งโทนสีมันก็เป็นโทนสีเบจ มันก็เข้าได้กับการแต่งตัวได้ง่ายเนาะ ส่วนฝาปิดกระเป๋านั้นไม่มีนะจ๊ะ มีแค่ตัวล็อกตรงนี้นะคะ เป็นอะไหล่สีทอง นะ เป็นหน้าตาแบบนี้ ก็บิดฟึบไม่มีกุญแจอะไรให้นะคะ เนี่ยบิดล็อกเพื่อไม่ให้มันออกมาแบบนี้เนาะ เวลาจะเปิดแล้วก็เปิดอย่างนี้ แล้วก็แหก แหกได้เลยนะคะอ่ะมาดูข้างในกัน ข้างในก็เป็นโล่งๆแบบนี้ สีน้ำตาลนะคะ มีช่องแค่ฝั่งเนี้ยนะ ช่องมันก็จะมีเป็นแบบ อ่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นซิปชั้นหนึ่ง แล้วก็เป็นช่องเปล่าๆ สองช่องเล็กอย่างนี้นะคะ ซึ่งสองช่องเล็กเนี่ยมันก็จะไว้ใส่พวกกุญแจอะไรที่เราแบบต้องหยิบใช้ง่ายๆนะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะใส่โทรศัพท์มือถือหรือว่าเศษตังค์เศษแบงค์อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ว่ามันก็เหมาะดีสำหรับคนที่มีของเยอะนะคะ คือเมย์ชอบนะที่มันไม่มีซิปไม่มีอะไรปิดกระเป๋าเลย เพราะว่าเป็นคนชอบล้วงของบ่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะอันตรายนิดนึงถ้าเกิดแบบว่าใส่ไปเดินในที่ที่คนเยอะๆนะคะ อาจจะโดนล้วงกระเป๋าได้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมย์ใส่อะไรในกระเป๋าใบนี้ได้บ้างนะคะ มาดูกันทีละอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือสมุดโน้ตนะคะ ที่เอาไว้จดงานจดไอเดียต่างๆ เวลาแบบคิดอะไรออกนะคะ หรือว่าอยาก short note อะไรอยาก ดีไซน์อยากสเก็ตอะไรนะคะเมย์ก็จะใส่ในสมุดของเมย์นะคะ ซึ่งก็จะเขียนจิปาถะมากๆนะคะอ่ะก็จะขนาดประมาณนี้นะคะ ก็ใส่แบบวางตั้งเข้าไปนี่ อย่างที่สองก็คือ iPad นะคะ iPad ขนาดเท่ากันกับสมุดโน้ตเมื่อกี้เลย ซึ่งสองอย่างนี้ก็หนักแล้วนะจ๊ะ ก็ใส่เข้าไป แต่ว่า iPad อาจจะไม่ได้พกทุกวัน คือพกแค่แบบว่าวันที่อยากจะไปนั่งทำงานข้างนอกนะคะ และชิ้นต่อมานะคะก็คือกระเป๋าที่เอาไว้ใส่ของกระจุ้งกระจิ้งกระจุกกระจิกนะคะ มีอะไรบ้างก็มีพวกเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยพกเครื่องสำอางหรอก นอกจากว่าวันไหนไปงานนะคะ ที่อาจจะต้องแบบแต่งหน้าแต่เช้าแล้วตอนเย็นมีงานแล้วก็ต้องเติมบ้างนะคะ ก็มีพวกขนตาปลอมที่ติดในวันนั้น กาวติดขนตาปลอม ลิปสติกสีที่ทาวันนั้น อายไลเนอร์เอาไว้ทาเผื่อแบบขนตามันหลุด แป้งเอาไว้เติมนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ ก็มีแค่นี้แหละนะ แต่ซึ่งส่วนใหญ่น้อยมากที่จะได้หยิบกระเป๋าใบนี้ขึ้นมาใช้อีกนะคะ คือจะแต่งตอนเช้าทีเดียวแล้วก็จบนะ แล้วก็ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ซึ่งมันเป็นคนที่ขี้หนาวมาก แต่ชอบความเย็นเนอะวะ <laughs> ดูย้อนแย้ง ก็พกเอาไว้นะคะ เวลาเดินห้างเดินไหนที่มันมีแบบว่าหนาวมากๆก็เอามาคลุมไหล่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็นแบบผ้าที่มันบางนะ มันจะได้ไม่เกะกะพื้นที่ในกระเป๋า แค่ให้พอแบบว่าคุมกันหนาวได้นิดหน่อยนะคะ ชิ้นต่อมาก็คือกระเป๋าตังค์นะคะ ก็ไม่มีอะไร มีแต่ตังค์นะคะ ใบยาว นะต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ power bank นะคะ สภาพแบบเกิดกังมาก อันนี้ของ คอมมี่นะคะ มันเขียนว่าเป็นแบบแบตของซันโยนะ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยมิลลิแอมนะคะ ใช้มา สามสี่ ปีแล้วยังแบบว่ายังดีอยู่เลยนะคะ แต่ว่าก็ชาเหมือนแบบมันก็เริ่มเสื่อมบ้างเนาะ จากที่ชาร์จได้สักแบบ สองสาม รอบก็อาจจะเหลือแบบรอบสองรอบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็หนักเหมือนกันนะ อยากได้อันใหม่อยู่เหมือนกันนะ ชิ้นต่อมานะคะ ก็คือ <laughs> ทิชชู่ทำไมออกมาอย่างนี้ล่ะ ทิชชู่นะคะ ปกติก็ไม่ค่อยพกหรอก แต่ว่าถ้าเกิดไม่ลืมก็จะพกไว้นะคะ เผื่อแบบกินขนมอะไรแล้วก็ <laughs> มือเปื้อนนะคะ ก็จะได้เช็ดได้นะ หรือไปเข้าห้องน้ำบางที่แล้วเขาไม่มีทิชชู่นะคะ อ่า อันนี้แอบหลุดมาจากกระเป๋าเล็กก็คือเป็นยางมัดผมแบบว่าอย่างเงี้ย ของยี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าที่ขายใน ใน อีฟแอนด์บอย อ่ะ คือมันจะไม่ทำให้ผมหักนะคะ เวลามัดผมนะ อย่างเมย์อย่างเงี้ย เวลาแบบวันไหนแบบสระผมแล้วผมตรงๆอย่างงี้ใช่ปะ แล้วบางทีมันร้อนแล้วก็แค่แบบมัดเข้าไปนะคะ มันก็ไม่ทำให้ผมหักนะ ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ชิ้นต่อมานะคะ ก็คือแว่นกันแดดนะคะ ฟริง ไว้ใส่แบบว่าตอนขับรถอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเอาไว้เป็น prop เวลาแบบจะถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ เอ๊ะ มันเห็นความรกของห้องหรือเปล่า ห้องรกมากนะตอนนี้ และชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะของการเป็น blogger นะคะ ก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะคะ นี่ ก็แอบหนักอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นตัวที่เล็กแล้วนะ เมย์ก็จะใช้หลายๆตัวสลับกันนะคะ อย่างอันนี้เป็น Sony เอ ห้าพันหนึ่ง มันก็จะ flip จอได้นะคะ แล้วก็กับเลนส์ fix นะคะ เอาไว้ถ่ายอะไรให้แบบว่าหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ถอดแว่นก่อน เออ หรือบางวันก็พกเป็นของ Canon อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยใช้กล้องฟุ้งฟิงเท่าไหร่ เพราะว่าชอบอะไรที่ถ่ายแล้วแบบให้มันดูจริง ดูสีจริงนะ เพราะบางทีเราถ่ายพวก makeup อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ชิ้นสุดท้าย เมื่อกี้บอกว่าสุดท้ายแล้วใช่ไหมยังมีสุดท้ายอีกนะคะ เราลืมได้อย่างไร ก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเป็น iPhone เจ็ด นะคะ เพิ่งเปลี่ยนเพราะว่าเครื่องเก่า iPhone ห้า ทำหาย ไม่ใช่ทำหายหรอก ทำหล่นจากรถ คือเมย์วางไว้ด้านข้างรถ แล้วเมย์ก็ปิดประตูรถใช่ปะแต่เหมือนแบบด้วยความสติเบิร์นมึนเบลออะไรไม่รู้ เหมือนวางไปปุ๊บ แล้วมันก็ไม่อยู่ในช่องของรถอะมันก็ไหลลงไปข้างล่าง แล้วเราก็ปิดรถปุ๊บ แล้วก็ขับออกมาเลยเว้ย ภายในห้านาทีเท่านั้นแหละ โทรกลับไป ปิดเครื่อง <gasps> โกรธมาก โกรธตัวเองมาก คือชีวิตนี้ไม่เคยทำอะไรหาย แต่ว่าทำโทรศัพท์มือถือหายแบบโง่ๆ ก็เลยต้องจำใจซื้อเครื่องใหม่มานะคะ เพราะว่าต้องทำงานจ้ะ โอเค ก็หมดแล้วนะคะสำหรับข้าวของในกระเป๋าใบใหม่ของเมย์นะคะ ก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาศัยว่าเราไม่ได้ถือบ่อยๆใช่ป่ะ เราถือแค่ตอนขึ้นรถ แล้วก็วาง แล้วก็ลงรถ แล้วก็สะพายไปนั่งทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ข้างในแบบว่าจัดเรียบร้อยมาก เดี๋ยวให้ดู อิง นี่นะคะ เป็นแบบนี้ โอเค ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋าใบใหม่นะคะ เรียกได้ว่ามาเหอะมาอวดกันให้ดูนะคะ ตามภาษาชนีที่ได้ของใหม่ก็อยากจะอวดเพื่อนสาวใช่ไหมนะคะ แล้วก็ What's in my bag นะคะ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าใบใหม่ของเมย์บ้างนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็ใครเผื่อมองหากระเป๋าแบบสไตล์นี้นะคะ ก็ลองดูได้ของ Charles and Keith นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะเมย์ซื้อมาประมาณ สองพันเก้าร้อย นะคะ ประมาณนี้นะ เป็นคอลเลกชันใหม่ซึ่งคิดว่าก็ยังอยู่นะ เพราะบางทีบางคนมาถามเมย์ว่ากระเป๋าของอะไรแล้วไม่ใช้มาแบบปีสองปีแล้วมันเลิกผลิตไปแล้วรุ่นนั้นไม่ได้มีแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาอัปเดตกันให้ดูอย่างไวนะจ๊ะ เผื่อมีคนถามเผื่อมีคนสนใจเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ ส่วนใครนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็สามารถกดติดตามเมย์ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป มาดูกันว่าจะมีอะไรดีๆมา review ให้ดูกันอีกค่ะ แล้วก็สามารถติดตามเมย์ได้ในช่องทางอื่นๆนะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ เมย์ Melissa ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย